สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนเย็นๆ นะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆ ใน YouTube แล้วก็ Facebook จ้า มากินข้าวเย็นกันเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีเมนูแซ่บๆ คือเก่าจ้า ส้มตำ ตำซั่วแตงที่ขาดไม่ได้เลยจ้า เป็นตำเมนูโปรดของเฮาเองเด้อจ้า ทุกกับข้าวต้องมีส้มตำ กินอะไรก็ไม่แซ่บเท่าส้มตำแล้วครับจ้า ตอนนี้ก็จะมีน้ำปั่นเผือกด้วยจ้า อันนี้ก็ปั่นกินเองด้วยจ้า เผือกปั่น อันนี้เป็นน้ำเมนูโปรดเช่นกัน สดชื่นแล้วหวานพอดีนะจ๊ะ เราก็ปั่นพอดีของเราเนาะ ทำเองก็เลือกความหวานความอะไรได้ตามปกติของเราเด้อจ้า ฉ่ำๆ จ้า แล้วก็จะมีเค้กบราวนี่จ้า อันนี้ก็ทำกินเองจ้า อันนี้ตัดมากินวันละนิดวันละหน่อยนะจ๊ะ เค้กบราวนี่โรยหน้าด้วยข้าวโอ๊ตแล้วก็อัลมอนด์จากออสเตรเลียจ้า เข้มข้นนะจ๊ะ เป็นการเอาเค้กมา สูตรนี้เราจะไม่ได้นึ่งนะจ๊ะ ถ้านึ่งก็เนื้อเค้กมันก็จะนุ่มละมุนนะจ๊ะ แต่นี่จะเป็นเนื้อเค้กแบบกรอบๆ เลยนะจ๊ะ เพราะเราเอาไมโครเวฟนะจ๊ะ อบด้วยไมโครเวฟจ้า แล้วก็ปิดท้ายด้วยแกงพะโล้ อันนี้ไม่ได้ทำเองนะจ๊ะ พอดีวันนี้แวะซื้อตลาด ไปซื้อผักซื้ออะไรมาทำอาหารตอนเย็นก็เลยอยากกินแกงพะโล้ ก็เลยแวะซื้อถุงหนึ่งนะจ๊ะ นี่จ้า ขอบคุณ FC ทุกคนนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube แล้วก็ Facebook นะจ๊ะ ที่คอยติดตาม คอยให้กำลังใจกันมาตลอด แล้วเราจะทำวิดีโอดีๆ วิดีโอที่น่าติดตาม วิดีโอที่น่าดูให้รับชมเรื่อยๆ นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยจ้า บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่เมนูหน้า